สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอขนมแล้วก็ช่วง Mommy Journey นะคะสำหรับ EP นี้นะคะ หมอขนมจะมาแชร์ให้ทุกท่านฟังนะคะว่าอาหารเสริมหรือวิตามินอะไรนะคะ ที่เราสามารถรับประทานหรือว่าควรรับประทานในช่วงตั้งครรภ์ได้ รวมถึงนะคะสำหรับ EP นี้เนี่ยหมอมีในเรื่องของ gadget นะคะ หรือว่าอุปกรณ์ที่ถ้าใครนะคะ พอมีกำลัง support ได้แล้วอยากหาเสริมนะคะ มาใช้เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคุณแม่ในช่วงตั้งครรภ์เนี่ยก็สามารถหาเสริมได้เช่นเดียวกัน เรามาตามชมกันเลยค่ะ และก่อนที่เราจะไปฟังคลิปกันต่อนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เวลาที่หมอลงคลิปถัดไปดีๆมีสาระเนี่ยเราก็จะได้ไม่พลาดกันค่ะ ค่ะเรามาเริ่มกันก่อนนะคะที่สำหรับวิตามินหรือว่าอาหารเสริมนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ คุณหมอที่เราเริ่มทำการฝากครรภ์หรือว่าอย่างของหมอเองเนี่ยตั้งแต่ทราบนะคะว่าวางตัวอ่อนไปนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องกินยาในกลุ่มของฮอร์โมน แต่สำหรับใครนะคะที่ตั้งครรภ์ตามธรรมชาติเนี่ยก็สามารถโดปนะคะ หรือว่าเสริมในกลุ่มของอาหารเสริมได้เลย โดยอาหารเสริมหรือว่า supplement กลุ่มแรกนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ folic acid ค่ะตัว folic acid นะคะจริงๆเนี่ยตามกรมอนามัยโลกนะคะเขาก็แนะนำให้หญิงที่มีแผนนะคะในเรื่องของการมีบุตรหรือว่าตั้งครรภ์กินก่อนที่จะเริ่มปล่อยให้มีน้องเนี่ยอย่างน้อย 3 เดือน เพื่อลดความเสี่ยงในเรื่องของการเกิด neural tube defect หรือว่าถ้าทางการแพทย์เนี่ยก็คืออารมณ์เหมือนประมาณว่าโรคสมองไขสันหลังที่เขาไม่ปิดนะคะประมาณนี้การทานโฟลิกนะคะทุกวันเนี่ยเราสามารถ continue หรือว่าทานต่อเนื่องได้ตลอดช่วงการตั้งครรภ์ของเราเลยทีเดียวสำหรับ supplement อย่างที่2นะคะก็หนีไม่พ้นในเรื่องของแคลเซียมแล้วก็วิตามินดีค่ะสำหรับอันนี้นะคะหนุ่มจัดกลุ่มอยู่ด้วยกันเพราะว่าโดยปกติเนี่ย supplement ในกลุ่มแคลเซียมบางอย่างเขาก็จะรวมวิตามินดีเข้ามาอยู่แล้วเพราะว่าวิตามินดีมีส่วนช่วยในเรื่องของการดูดซึมแคลเซียมค่ะดังนั้นนะคะบาง supplement เขาก็จะกรุ๊ปกันเข้ามาถามว่าตัวแคลเซียมนะคะกินแล้วเกิดประโยชน์อะไรเพราะว่าลูกของเรานะคะจะดึงเอาแคลเซียมจากร่างกายของแม่ไปใช้ดังนั้นนะคะสำหรับใครก็ตามที่ไม่ได้เสริมแคลเซียมเนี่ยก็จะมีโอกาสในเรื่องของการเกิดฟันผุหรือว่ากระดูกพรุนได้หรือว่าเด็กเขาก็ดึงไปใช้ได้ไม่เต็มที่การเสริมในส่วนของแคลเซียมแล้วก็วิตามินดีเนี่ยก็เป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างมากค่ะ สำหรับ supplement กลุ่มที่3นะคะก็จะเป็นในเรื่องของธาตุเหล็กค่ะเพราะว่าร่างกายของเรานะคะจะต้องทำการสร้างธาตุเหล็กให้สร้างเม็ดเลือดแดงนะคะให้กับทั้งตัวเองแล้วก็ทารกในครรภ์ดังนั้นก็จะมีการเสริมในส่วนของธาตุเหล็กเพิ่มขึ้นมาแต่ทั้งหมดนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นกลุ่มสารอาหารจำเป็นแต่ว่าเราก็สามารถได้รับจากการทานอาหารปกตินะคะแต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าเอ้ยผักใบเขียวไม่ทานเนื้อสัตว์ตับเครื่องในอะไรไม่ค่อยกินนะคะหรือ ว่าเรากินอาหารที่มีความหลากหลายน้อย ก็แนะนำว่าให้หาในส่วนของ supplement ตรงนี้มาเสริมได้ ส่วนหลังจากนี้นะคะจะเป็น supplement ที่หนมคิดว่าก็เอาที่สะดวกทานละกันนะคะ อย่างตัวหนมเองเนี่ยก็จะมีการเสริมนะคะในกลุ่มที่ 4 ก็คืออาหารที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงผมขนเล็บนะคะ ก็คือ Skin Hair Nail เพราะว่าตั้งแต่ช่วงที่ตั้งครรภ์มาก็จะรู้สึกว่าความแข็งแรงนะคะของผิวหนังผมขนเล็บเนี่ยเขาลดลง แล้วก็กลุ่มที่ 5 จะเป็นในเรื่องของวิตามินซีค่ะ เพราะว่าภูมิคุ้มกันของร่างกายเราเนี่ยสำคัญมากนะคะว่าถ้ามีการติดเชื้อในช่วงระหว่างตั้งครรภ์โดยเฉพาะช่วง first trimester หรือว่าช่วงไตรมาสแรกเนี่ยก็มีโอกาสที่จะความผิดปกติไปสู่ทารกได้ค่ะค่ะสำหรับวิตามินอาหารเสริมอย่างถัดมานะคะ เมื่อสักครู่นี้ 4 5 6 นะคะ ตัวที่ 6 เนี่ยหมอก็จะทานเป็นกลุ่มของ DHA ผสมโคลีนนะคะ เพราะว่าสิ่งนี้นะคะก็คือพวกกลุ่มโอเมก้าเขาจะช่วยในเรื่องของการพัฒนาระบบประสาทแล้วก็สมองรวมถึงระบบสายตาของทารกในครรภ์นะคะ ดังนั้นนะคะถ้าใครที่มองว่าปลาทะเลนะคะเราไม่ค่อยได้ทานหรือว่าแหล่งที่มันมี DHA โคลีนโอเมก้า 3 เนี่ยเราทานน้อยก็สามารถเสริมในกลุ่มนี้ได้นะคะ เพื่อช่วยในเรื่องของการพัฒนาสมองของทารกค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของกลุ่มที่เป็นโปรไบโอติกแล้วก็ไฟเบอร์ค่ะ เพราะว่าใครนะคะที่อยู่ในช่วงของการตั้งครรภ์เนี่ยจะรู้ว่าระบบลำไส้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็การทำงานเนี่ยไม่ได้อยู่ในภาวะปกติค่ะ อย่างเช่นบางคนนะคะก็จะเจอกับภาวะที่ขับถ่ายยากขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวมดลูกเนี่ยเขาใหญ่ขึ้นเขาไปกดเบียดลำไส้ เพราะฉะนั้นการที่เราเสริมในส่วนของโปรไบโอติกรวมถึงไฟเบอร์ก็จะช่วยทำให้ระบบขับถ่ายของเรารวมถึงระบบย่อยของเราเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยส่วนตัวหนุ่มก็จะทานอยู่ในกลุ่มนี้นะคะ แล้วก็เราจะเลือกนะคะกลุ่ม supplement ที่เขามีการรับรองว่าใช้ได้ในกลุ่ม pregnancy นะคะ เข้ามาเลือกใช้กับชีวิตประจำวันของเราเป็นหลักค่ะ และทุกคนนะคะก็จะสงสัยว่าเราต้องกินเยอะขนาดนี้ต่อวันแล้วกินปริมาตรเท่าไหร่นะคะ โดยปกตินะคะถ้าเป็นตัวโฟลิกนะคะหนุ่มก็ทานแค่วันละ 1 เม็ดนะคะ เพราะว่าจริงๆปริมาณร่างกายของเราที่ต้องการเนี่ยอยู่แค่ประมาณ 400 มิลลิกรัมต่อวันขึ้นไปเท่านั้นเองนะคะ รวมถึงเราก็สามารถได้จากอาหารที่เรากินปกติอยู่แล้วนะคะ อย่างตัววิตามินดีแคลเซียมนะคะ ก็โฟกัสที่กลุ่มแคลเซียมเนี่ยมีตามปริมาตรนะคะประมาณ 1,500 มิลลิกรัมต่อวัน ก็คือหนุ่มจะทานนะคะขั้นต่ำเนี่ย1เม็ดแต่ว่าถ้าช่วงไหนที่เรารู้สึกว่าเราใช้งานร่างกายหนักหรือว่าเข้าสู่ trimester หรือว่าไตรมาสหลังๆเนี่ยก็เพิ่มปริมาณนะคะหนุ่มเองเนี่ยจะทานเฉลี่ยอยู่ที่วันละ 2 เม็ดอาจจะมีลืมกินบ้างนะคะ ก็เหลือวันละเม็ดบ้างหรือว่าบางช่วงที่เรารู้สึกว่าเอ้ยอาจจะเป็นตะคริวบ่อยแล้วก็ทานวันละ 3 เม็ดก็คือหลังอาหารเช้ากลางวันเย็นได้ ส่วนตัวธาตุเหล็กนะคะ จริงๆก็ไม่ได้ทานเยอะเพราะว่าปกติเนี่ยทานพวกเนื้อสัตว์อะไรทดแทนทานไข่อยู่แล้วนะคะธาตุเหล็กเนี่ยหนุ่มกินเสริมวันละแค่ 1 เม็ดเท่านั้นค่ะ รวมถึงนะคะถ้าบางคนนะคะที่อาจจะมีภาวะโลหิตจางอะไรแบบนี้ตอนที่เราไปตรวจเลือดคุณหมอเขาอาจจะมีการแอดเพิ่มขึ้นมาได้อยู่แล้วนะ ส่วน supplement อื่นๆทานบ้างไม่ทานบ้างอย่างเช่นไฟเบอร์โปรไบโอติกวิตามินซีบำรุงขนผมเล็บอะไรแบบนี้นะคะหนมก็ทานตามโอกาสนะคะหมายความว่าช่วงไหนที่เรารู้สึกว่าได้สารอาหารกลุ่มนั้นไม่เพียงพอหรือว่ารู้สึกว่าร่างกายเราเริ่มมีความเปราะบางเราก็ทานเสริมขึ้นมาส่วนตัวหนมเองจะทานโปรไบโอติกเนี่ยทุกวันนะคะไฟเบอร์เราได้จากผักเพียงพอช่วงไหนเราไม่ท้องผูกเราก็ไม่ทานวิตามินซีเราทานเสริมตามสภาพการใช้งานหรือว่าภูมิคุ้มกันร่างกายของเรารวมถึงนะคะถ้าเป็นกลุ่มในส่วนของตัว DHA โคลีนอันนี้หนูพยายามจะกินทุกวันตั้งแต่ไตรมาสที่2เป็นต้นไปค่ะ แล้วเราก็มาต่อกันที่ในส่วนของตัว gadget หรือว่าอุปกรณ์เสริมนะคะสำหรับอุปกรณ์เสริมเนี่ยต้องแอบกระซิบบอกก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วมันก็แล้วแต่ความสะดวกของคุณพ่อคุณแม่อุปกรณ์เสริมหญิงตั้งครรภ์นะคะหรือว่าคนที่ตั้งครรภ์เนี่ยส่วนมากเนี่ยหนุ่มเริ่มมองหาตอนช่วงเข้าสู่ไตรมาสที่2เพราะว่าหน้าท้องเริ่มขยายค่ะอย่างแรกเลยนะคะก็คือเป็นเข็มขัดในเรื่องของการช่วยพยุงครรภ์ค่ะจริงๆเนี่ยเราจะใช้ตอนช่วงประมาณไตรมาสที่2ถึงไตรมาสที่3นะคะอันนี้เนี่ยก็คือช่วยลดในเรื่องของอาการปวดหลังแต่ว่าด้วยกิจกรรมหรือว่างานของหนุ่มเนี่ยมีการยืนค่อนข้างเยอะเช่นไปสอนหรือว่าตรวจคนไข้นะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยหนุ่มก็จะพยายามหาในส่วนของตัวเข็มขัดที่ช่วยพยุงเอาไว้ร่างกายของเราเนี่ยจะได้ใช้งานได้เต็มที่แล้วก็ไม่มีอาการปวดหลังค่ะอย่างที่2นะคะก็เป็นในเรื่องของหมอนคนท้องค่ะพูดถึงหมอนคนท้องนะคะตอนแรกก็คือคิดว่าไม่น่ามีความจำเป็นนะคะเพราะว่าเห็นมันค่อนข้างใหญ่มากแล้วก็ใช้งานก็ลำบากมากนะคะแต่ว่าพอ หน้าท้องของเรานะคะขยายจนถึงระดับหนึ่งค่ะเรารู้สึกว่ามันก็เริ่มมีความจำเป็นนะคะเอามาช่วยพยุงต่างๆจุดต่างๆของร่างกายเราทำให้เวลานอนนะคะเราสามารถพลิกตัวได้ง่ายมากขึ้นค่ะเดี๋ยวรูปหมอนคนท้องนะคะหนูก็จะอินเสิร์ตไว้ให้ดูว่าความใหญ่ของมันขนาดไหนแล้วก็วิธีการใช้งานมันก็จะแตกต่างกันตามแต่ละยี่ห้อแล้วก็ตัวรุ่นหมอนค่ะค่ะสำหรับอุปกรณ์ถัดมานี้นะคะก็จะเป็นเครื่องฟังเพลงสำหรับกระตุ้นพัฒนาการทารกในครรภ์ค่ะคือถามว่ามันจำเป็นต้องมีไหมนะคะสำหรับของเล่นชิ้นนี้เนี่ยอย่างบางบ้านนะคะก็สามารถเปิดเพลงทั่วไปนะคะให้ลูกฟังได้ก็คือทั้งแม่ทั้งลูกฟังแต่ว่าอย่างหนุ่มเองนะคะขี้เกียจไปหาในส่วนของตัว playlist นะคะแล้วบางทีเนี่ยเราฟังหรือว่าเราดูข้อมูลอย่างอื่นนะคะแต่เราก็สามารถเปิดเจ้าเครื่องเล่นเพลงอัตโนมัติเนี่ยให้ลูกฟังในครรภ์ได้ทีนี้เจ้าตัวเครื่องนี้นะคะเขาจะทำ playlist ขึ้นมาเนี่ยสำหรับเป็นเพลงคลาสสิกก็คือเป็นเพลงโมซาร์ทเป็นส่วนมากที่เราเชื่อว่าเราก็เห็นว่ามันมี paper ในเรื่องของการกระตุ้นพัฒนาการหรือว่า neuron ของทารกในครรภ์ค่ะซึ่งนอกจากฟังก์ชันในเรื่องของการฟังเพลงของเจ้าเครื่องมินิมีตัวนี้แล้วนะคะมันยังมีระบบนะคะก็คือเปิดไฟ ได้นะคะ การเปิดไฟเนี่ยก็จะเป็นเหมือนการกระตุ้นนะคะ ให้ทารกในครรภ์ที่เขาอยู่ในที่มืดเนี่ยเขาเห็นแสงหรือว่าเห็นสิ่งเร้าภายนอกร่างกายของเขานะคะ ก็จะทำให้มีกระบวนการตอบสนองหรือว่ากระบวนการทำงานของนิวรอนที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะค่ะสำหรับ gadget ชิ้นถัดมาของเรานะคะ ก็จะเป็นในอุปกรณ์นะคะที่มีชื่อว่า Doppler Ultrasound ค่ะ ถ้าให้เข้าใจง่ายๆนะคะ ก็คือเป็นตัวคล้ายๆเหมือนอัลตราซาวด์แต่ว่าไม่ได้เห็นภาพนะคะ แต่จะได้ยินเสียงหัวใจของทารกในครรภ์ค่ะ ซึ่งโดยปกตินะคะ วิธีการใช้ก็คือ อันนี้เราก็แค่กดเปิดเครื่องนะคะ เขาก็จะมีมอนิเตอร์ที่เป็นกราฟขึ้นมา โดยปกตินะคะ อัตราการเต้นของหัวใจทารกในครรภ์ของแม่เนี่ยจะสูงกว่าอัตราชีพจรของเราปกติ หรือว่าการเต้นหัวใจของเราปกตินะคะ เขาจะอยู่ที่ประมาณ 110-160 ครั้งต่อวินาทีค่ะ ซึ่งเราก็สามารถบีบเจลอัลตราซาวด์นี้นะคะ ใส่ตรงบริเวณหัวเล็กๆอันนี้นะคะ แล้วก็เจาะเข้าไปที่หน้าท้องของคุณแม่ เราก็จะวนหานะคะตำแหน่งที่ได้ยินเสียงหัวใจของลูกเนี่ยเต้นสม่ำเสมอได้ ถามว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้มันก็ไม่ใช่ของที่จำเป็น แล้วก็อาจจะไม่จำเป็นที่เราจะต้องมีติดบ้านไว้นะคะ แต่ว่าสำหรับใครเนี่ยที่พอมีความรู้ทางการแพทย์อย่างหมอนะคะ ก็ชอบที่จะมีเครื่องแบบนี้ติดบ้านเอาไว้ เพราะว่าเราก็จะสามารถมอนิเตอร์อัตราการทำงานของหัวใจลูกเราดูว่าเขายังโอเคดีอยู่ไหมตลอดเวลาได้ค่ะ ค่ะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับผู้อุปกรณ์เสริมพวกนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารเสริมที่หมอได้พูดไปหรือว่า gadget ต่างๆนะคะ ที่เราใช้ในช่วงตั้งครรภ์เนี่ยหมอซื้อเองแล้วก็ใช้จริงนะคะ no sponsor ทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครนะคะสนใจเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูนะคะ เดี๋ยวหมอจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ แล้วก็สามารถหาซื้อตามในสิ่งที่เราคิดว่าจำเป็นต่อการใช้งานของเราได้ค่ะ ค่ะสำหรับ gadget อย่างสุดท้ายนะคะที่ไม่ได้หยิบมานั่นก็คือตัว Seat Belt นะคะหรือว่าตัว Car Seat Belt เนี่ยสำหรับเสริมแล้วก็ติดตั้งนะคะ ใช้งานสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ เพราะว่าลองคิดภาพนะคะ โดยปกติเนี่ย Seat Belt มันจะคาดบริเวณตรงช่วงหัวไหล่ลงมานะคะ แล้วก็คาดหน้าท้องทีเนี้ยพอเราเริ่มมีหน้าท้องที่ใหญ่ขึ้นนะคะ มันก็จะรู้สึกอึดอัดนิดนึงถ้าเราใช้ตัว car seat แบบปกตินะคะ ปัจจุบันนะคะเขาก็มีแบบเหมือนเทคโนโลยีนะคะ ที่เอาตัว seat belt นะคะ มาทำเป็นแบบเหมือนล็อกขากับล็อกเฉพาะบริเวณช่วงหน้าท้องด้านล่างโดยที่ไม่ได้กดทับหน้าท้องของเรา ซึ่งถ้าใครนะคะที่รู้สึกว่าอึดอัดกับการคาด belt แบบแนวเฉียงแนวขวางท้องแบบปกตินะคะ เราก็สามารถหาตัว seat belt ที่ไว้รัดบริเวณตรงช่วงต้นขาเนี่ยไว้เพิ่ม safety ระหว่างที่เรานั่งรถได้ค่ะ ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว supplement นะคะ ยาอุปกรณ์เสริม gadget ต่างๆ ที่หมอได้แนะนำนะคะ จริงๆก็มีที่แบบจำเป็นบ้างไม่จำเป็นบ้างเนาะก็ต้องบอกว่าทั้งหมดนี้นะคะ หมอก็หาซื้อแล้วก็มาอำนวยความสะดวกเพิ่มความสะดวกสบาย เพิ่มความสบายใจให้กับคุณแม่ระหว่างช่วงตั้งครรภ์ด้วยตัวเองนะคะ โดยที่ต้องบอกเลยว่าไม่ได้มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะคะ ส่วนใครที่อยากหาตามนะคะ ก็สามารถกดลิงก์นะคะ ที่หมอแปะไว้ด้านล่างนี้ได้นะคะเผื่อใครสนใจสิ่งไหนก็ลองไปกดดูกันนะคะ ค่ะก็สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะข้อมูลในเรื่องของการดูแลตัวเองตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์มาก็สามารถไปย้อนดู EP เก่าๆของหมอได้แล้วก็ถ้าใครนะคะที่ไม่อยากพลาดนะคะ EP ดีๆในตอนถัดไปที่หมอจะนำมาแชร์แล้วก็เป็นการให้ประสบการณ์รวมถึงความรู้ในเรื่องของทางการแพทย์กันนะคะก็ลองมาฟังกันได้นะคะแล้วอย่าลืมกดติดตามนะคะช่องหมอขนมนี้กันเอาไว้ค่ะแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ตลอดค่ะสำหรับ EP นี้นะคะก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ